เบิ่งปลาที่สาวอยู่ได้มื้อนี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะมีแต่โตงามเด้อค่ะสวยๆเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ติ่น <laughs> ค่ะเบิ่งกับสาวอยู่เด้อค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับช่องอีสานโคราชหากินเด้อค่ะมื้อนี้สาวอยู่กับบ่าวกบมาหว่านแหเด้อค่ะ พี่น้องซื้อแหทีค่ะ ราคาพันหนึ่งเด้อค่ะมาหว่าน อยู่อ่างหนองอูกเด้อค่ะกดเบิ่งกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวอยู่นำเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มาลุ้นนำกันว่าบ่าวกบสิหว่าน ปลาได้บ่ค่ะ พี่น้อง ซื้อแหมาใหม่เด้อค่ะ พี่น้องแหทีค่ะซื้อมาพันหนึ่งค่ะมื้อนี้ ลงทุนจักหน่อยค่ะ เพื่อได้ปลานิลไปทอดกินเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ บ่าวกบ หาบ่อนหว่านเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มากันหลายคนเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ น้ำขึ้นหนองอูกเด้อค่ะอยู่อ่างกันเลย ไปซื้อแหมาค่ะ ราคาพันหนึ่งค่ะ มาลองเบิ่งค่ะ เพื่อได้ปลาไปทอดเนาะค่ะ พี่น้อง สาวอยู่กับมาทายให้ หมู่เพื่อนเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเพื่อเราชอบ ดูการหว่านแหเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สาวอยู่กะ มากันหลายคนเด้อค่ะ วันนี้ ลงทุนซื้อแหใหม่เด้อค่ะมื้อนี้ราคาพันหนึ่งค่ะ พี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่มื้อนี้สาวอยู่กับบ่าวกบเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ เขาก็หว่านได้ปลานิลกันมีโตใหญ่เด้อค่ะ สิมีดวงได้ปลาในเขาบ่มื้อนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ บ่าวกบกำลังสิหว่านเด้อค่ะ แหทีเด้อค่ะ พี่น้องปลานิลกำลังตื่นกันค่ะ เป็นหมากได้ปลานิลหลายเด้อค่ะ พี่น้อง แดดก็ครึ้มแล้วเด้อค่ะมื้อนี้บ่มี ฝนบ่รินค่ะแดดครึ้มมื้อนี้ ค่ะ เบิ่งบ่าวกบเด้อค่ะหว่านหมานบ่ค่ะ พี่น้องลงทุนซื้อแหเด้อค่ะมื้อนี้พันหนึ่งค่ะ พี่น้อง มารับชมกับ ช่องอีสานโคราชหากินเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ ไม่ไม่หลาย บ่หมานเด้อค่ะ ไปเบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะ ว่าสิหมานบ่ <laughs> ค่ะ ลักษณะเขาหว่านเป็นแบบนี้เด้อค่ะน้ำไหลตามคลองค่ะ พี่น้องปลามันตื่นน้ำเด้อค่ะ ค่ะ พี่น้อง ลักษณะแบบนี้เด้อค่ะ เขามาหว่านกันหลายคนค่ะ สำหรับแหทีเด้อค่ะ พี่น้องจั่งสิติดปลาค่ะ ค่ะ ลุ้นนำสาวอยู่เด้อค่ะวันนี้สิหมานบ่มาหากินค่ะมื้อนี้ มากันหลายคนเด้อค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่ทันได้จักโตเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้หลายโตแล้วเด้อค่ะปลานิลโตงามๆใส่งามๆเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เพิ่นมาได้สามสี่ห้าโลเด้อค่ะ สาวอยู่ก็เลย ซื้อแหเด้อค่ะพี่น้อง สิหมานบ่มื้อนี้ อยู่อ่างหนองอูกเด้อค่ะบ่อนเก่าค่ะพี่น้อง ปลาหลายเด้อค่ะ ตื่นน้ำเขาได้บ่พัดบ่แพ้เด้อค่ะปลานิลโตงามใส่สวยๆเด้อค่ะพี่น้อง สาวอยู่ก็เลย เห็นเขาได้ก็เลย ไปซื้อแหมาให้บ่าวกบเด้อค่ะ เมื่อวานเบิ่งว่าสิหมานบ่ค่ะมื้อนี้ พอได้ไปทอดกินบ่วันนี้ หอยเชอรี่ก็หลายเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะลักษณะ เพิ่นหว่านได้หงีมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ น้ำไหลมาเรื่อยๆ
ตรงกลางเลย
ขับรถลงมานะ เพราะนั้นจอปลาจั่งใดเนาะเพิ่นน่ะขับรถลงมานะ แกว่าปลาอยู่ในบ่ออยู่ในอ่างไอ้นั่นต้องน้ำไหล ค่ะพี่น้อง ฝนรินมาแล้วเด้อค่ะ ปลานิลใส่งามงามเนาะตัวใหญ่ดีเป็นโลพุ่นเด้ บ่าวกบหว่านอีก เทื่อเด้อค่ะพี่น้อง
อยู่ตรงกลางบ่อยู่ตรงกลางเลย
บ่ลองไปหว่านตรงหน้าแหพุ่นเนาะน้ำไหล สิได้ไปทอดให้เขาบ่ค่ะพี่น้องเห็นแต่เขาได้ค่ะพี่น้อง ค่ะเบิ่งบ่าวกบหว่านเด้อค่ะ แหทีค่ะเฉพาะแหทีเด้อค่ะแบบนี้ค่ะ ปลานิ่นใส่ใหญ่ๆเด้อค่ะ มันหมาเนี่ยเด้อจักตัวสองตัวพี่น้องเอ้ย ซื้อแหมาแล้วเนาะ โอ้ยพี่น้องบ่หมานี่แหละค่ะตานี่พี่น้องเพิ่นได้เด้อค่ะ บ่าวกบมาทางนี้บ่าวกบ ค่ะพี่น้องปลาสูตรเด้อตัวใหญ่ๆ อือหือพี่น้อง ค่ะเพิ่นหมาล่ะค่ะพี่น้อง มีหอดปลาต้องปลาสูตรเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะปลาต้องบ้านสาวอยู่อั่นปลาต้องเด้อค่ะพี่น้อง บ่าวกบบ่ทันได้เด้อค่ะหมู่เพิ่นได้ค่ะ พี่น้องปลาสูตรเด้อค่ะนี่ค่ะสวยๆค่ะ อืมพี่น้อง ค่ะ โอ้ย เอาอยู่ให้เบิ่งเด้อค่ะเพิ่นหมานล่ะค่ะป้างามๆเด้อค่ะปลาสูตรค่ะพี่น้อง โอ้สิติ่น ค่ะ ทอดเด้อค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเอ้ย ได้สี่โต้เด้อค่ะ เบิ่งอีกจักรอบเด้อค่ะพี่น้อง บ่าวกบยังบ่หมานเลยพี่น้องเอ้ย ทุนซื้อแหกับเขามื้อนี้พอได้ไปทอดบ่ ได้แต่หมู่เพิ่นได้ ฝนก็เริ่มมาเลยค่ะพี่น้องฟ้าครึ้ม เริ่มปกแป๊กปกแป๊กแล้ว มันหมานเด้อปลานิ่นค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวอยู่น้ำเด้อค่ะกับบ่าวกบค่ะพี่น้องมื้อนี้ ฝนมาแล้วค่ะพี่น้อง <coughs> คนใดพ่อทอดแล้วน่ะ
โอ้ชาเดี๋ยวสี่ตัวเนาะ
เออ ปลากบยังไม่ได้จักโตเลยนี่ ค่ะพี่น้อง เสียงฝนมาตัวน่ะ
ว้ายฝนจากแล้วนะ
พี่น้องฝนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
เสียงใส่ราคาจากจากอยู่
ฝนมาแล้วค่ะ พี่น้องปลาที่สาวอยู่กับบ่าวกบ ซื้อแหพันหนึ่งเด้อค่ะวานได้แค่หาโต้เด้อค่ะพี่น้อง ฝนกันนี้ฝนนำเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ สาวอยู่ลงทุนซื้อแหกับบ่าวกบเด้อละค่ะ พันหนึ่งมาวานได้ส่ำนี้ค่ะเอาไว้วานมื้อหลังอีกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ตัวอ้วนๆเด้อค่ะพี่น้องกำลังพอทอดเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้สาวอยู่กับลากันไปเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ